สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป้าแดงจะพามาจัดสังฆทานงบไม่เกิน 200 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีของอะไรบ้าง ก็จะมีน้ำดื่มนะคะ น้ำยาล้างจาน ฟองน้ำล้างจาน แปรงสีฟัน ยาสีฟัน แชมพู กระดาษทิชชู่ มาม่า ยาแก้ปวดแก้ไข้ ปลากระป๋อง นมถั่วเหลือง ธูปเทียน ถุงจัดสังฆทาน ขนาด 10 คูณ 16 นิ้ว